ต่ายเปิดใจเคลียร์ดราม่าสตอรี่ไอจีแอปเปิลตอบชัดสัมพันธ์แอฟ นักแสดงสาวต่ายชุติมาออกมาชี้แจงแล้วกับภาพที่เป็นประเด็นดราม่าแอปเปิลสีแดงหนึ่งลูก พร้อมแคปชั่นว่า online isn't real ความจริงรูปที่มีแคปชั่นต่ายไม่ได้โพสต์นะคะ และรูปแอปเปิลที่ต่ายนำมารีโพสต์ได้สื่อถึงสัจธรรมว่ารูป ข้อความบนโลกออนไลน์นั้นต่างกับชีวิตจริงรบกวนลงข่าวที่ถูกต้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ล่าสุดต่ายชุติมาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าปกติเป็นคนชอบโพสต์คติคำคม หรือธรรมะต่างๆภาพแอปเปิลที่โพสต์ไปต้องการสื่อถึงสัจธรรมชีวิต แต่สุดท้ายก็ลบทิ้งเพราะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดตีความไปกันใหญ่ แต่สุดท้ายมีคนแคปได้ทันแล้วไปใส่แคปชั่นต่อ เราโพสต์ด้วยเจตนาที่ดีไม่ได้คิดอะไรแค่อยากให้ข้อคิดสอนใจแต่ก็มีคนอคติโยงเป็นประเด็น ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาใดๆกับแอปทักษอรยังพูดคุยกันปกติก็ได้ทักไปหาแล้วคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจ บางทียังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประเด็นแต่เพราะโดนพาดหัวข่าวที่ไม่ถูกต้องก็โดนคนด่า ทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนส่วนภาพที่ลูกสาวน้องทิพิงไปเที่ยวทะเลกับทิมพิธานั้นต่ายชี้แจงว่าไปกันสองคนพ่อลูก ซึ่งลูกสาวชอบการไปเที่ยวต่างจังหวัดซึ่งทริปนี้เธอติดงานไม่สามารถไปร่วมได้